หอมหอมหอม
ยายเต่ากลับขึ้นมาว่าเขาว่ามันได้ผัวน้องกำกอแล้วว่าแล้วมาบอกแม่มัน แม่นก็เลยว่า
ยั่วๆจ้า
เขาสิไม่ขอเขาดอกแม่นวาจั่งซี้ บัดนี้เขาไปน้องเดินเขาสั่งเขามาบอกว่า ลูกมาอยู่นำผู้ใดหลานยายแหวนแหวนหั้นนะน้องอีรุ่น
เผ็ด เผ็ดอร่อย ยั่วๆน้ำปลาหวานเผ็ดๆแซ่บๆนัว
แม่น เขาบ่บอกแล้วเนาะได้ยินเราบอกยายเต่าเนาะ
เอาแทนที่ผู้ชายสิไปบอกอันมาหาแม่มันมาหา
หืม
ผู้หญิงบอกเอาผู้ชายบอกแม่ไม่ต้องมาหาน่ะ
หอมด้วย
เออใส่หอมด้วย
อ้าว อีน้อยอีรุ่นน่ะนะ
เพื่อสิไปเว้ากันที่บ่
บ่แม่นว่าให้ไปเว้าดอกอยากให้รู้ว่าอยู่นี่เพิ่นสิบ่อยากให้ห่วงสินะ คือเล่นซั่นน่ะบ่เล่นได้บ่
เล่นได้มึงเล่นเพิ่นไปเล่นน้ำกันยายสามเจ้ามันไปเล่นพุ่น
เป็นไรเป็นไรบ่
ออกมาแล้วเนี่ยพากันเล่นอยู่โต๊ะนี่
บ่เล่น
แซ่บบ่ตาย
ข้อยก็เลยบ่กล้าบอกว่าอีน้อยคือสมแวงสั่งกับอีรุ่นหมู่ข่อยนี่ล่ะ
เขาได้ยินไผเนาะ
ว่ามันมาอยู่นี่ล่ะซั่น